แรงไปนิดนึง สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่องต้อง พัทนีย์ทุกท่านด้วยนะครับ เอาละครับ วันนี้นะครับมาเจอเจอกับรายการใหม่เป็น อี พี แรกนะครับ กับช่วงนะครับ ต้องท่องโลกกีฬานะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปนะครับประเทศอังกฤษนะครับ แน่นอนว่าวันนี้ก็อาจจะต้องเดินทางคนเดียวไปก่อนนะครับ เพราะว่าผมจะพาไปชมเกม สอง แมตช์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ นั่นคือเกมในที่เกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะบุกไปเยือนทางด้านของ Tottenham Hotspurs นะครับและเกมที่ทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบกับแอสตันวิลล่านะครับก็เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับบรรยากาศนะครับการดูฟุตบอลของต่างประเทศเขาเป็นอย่างไรโดยเฉพาะอังกฤษ และวัฒนธรรมการดูบอลแล้ววันนี้จะพาไปดูสนามใหม่ของ Tottenham Hotspurs ด้วยนะครับซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวอย่าลืมติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยนะครับ Suzuki Celerio GL Up นะครับรวมถึง AIA นะครับแล้วก็ chivas นะครับที่พาเราไปหาประสบการณ์ดีๆนะครับเอาละครับเดี๋ยวผมไปเช็คอินก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปต่อนะครับวันนี้ต้องเดินทางนะครับเราต้องเดินทางด้วยกาตาร์แอร์เวย์นะครับเราก็จะไปลงที่โดฮานะครับก่อนที่จะต่อเครื่องไปที่ฮีทโธรว์นะครับเดี๋ยวไปดูเส้นกลางการเดินทางและการไปสนามฟุตบอลกันครับ
สำหรับการเดินทางในช่วงนี้นะครับ ใครที่อยากเที่ยวต่างประเทศต้องเผื่อเวลากันนิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรียกว่าหลายๆคนเนี่ยเริ่มจะไปเที่ยวกันเยอะแล้วครับเผื่อเวลาอย่างน้อย สาม ชั่วโมงเลยครับ
เอาละครับ ตอนนี้ก็มารอที่ gate แล้วนะครับ ตอนนี้ก็อยู่หน้า gate นะครับ คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้ เอาจริงๆวันนี้เป็นวันที่ผมแบบมาแล้วคือคนเยอะมากนะครับ แต่ว่าการเดินทางครั้งนี้นะครับ แม้ว่าจะไปคนเดียวแต่ว่าผมว่าไม่เหงาแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวจะไปต่อเครื่องที่โดฮาแล้วเข้าอังกฤษนะฮะ ก็พาไปดูสนามบินต่างๆสอบเส้นทางเพราะเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยการที่ไปดูฟุตบอลนะอยากจะรู้ว่าเส้นทางไหนที่มันดีที่สุดและมันถูกที่สุดนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้วยในการเดินทางครั้งนี้นะครับ
สำหรับการเดินทางไปกรุงโดฮาประเทศกาตาร์นะครับ ก็ใช้เวลาราวๆประมาณ เจ็ด ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ไปถึงที่สนามบินนะครับ ก็ถือว่าเป็นสนามบินที่สวยมากๆนะครับสำหรับ Hamad International Airport นะครับ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยครับ
เอาครับก็ถึงโดฮาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้ผมยืนอยู่เป็นจุดที่ทุกคนต้องมาถ่ายรูปนะครับนี่คือจุดที่เรียกว่าเป็นจุดเช็คอินของที่นี่เลย ก็คือหมีเหลืองนะครับ ใครเข้ามาเนี่ยก็ต้องมาถ่ายรูปตรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ต้องมาให้ถึงนะครับ ก็ต้องบอกว่าใครที่มาที่นี่เนี่ยผมแนะนำนะว่านั่งสายการบินที่นี่เนี่ย ก็โอเคนะ สถานที่เขาใหญ่ดีนะครับ แล้วก็ ค่อนข้างจะสะดวกสบายนะครับ แล้วก็ต้องมาแวะนิดนึงนะครับ ก็แนะนำนะครับ ใครอยากมาเที่ยวมาเที่ยวอังกฤษเนี่ยผมว่า ไม่ต้องนั่งตรงก็ได้ปัจจุบันเนี่ยเครื่องบินหลายๆสายก็ค่อนข้างจะดีนะฮะก็เดี๋ยวผมไปต่อเครื่องบินนะครับต่อก่อนนะครับ แล้วก็จะเข้าฮีทโธรว์ที่อังกฤษแล้วนะครับ
การเดินทางครั้งนี้อาจจะยาวนานนะครับ แต่ว่าไม่เหนื่อยล้านะครับ เรานั่งเครื่องต่อไปอีกประมาณ เจ็ด ชั่วโมงได้นะครับ ก็ไปถึงฮีทโธรว์แบบสบายๆ ได้ยืดเส้นยืดสายกันเรียบร้อยนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็ลงเครื่องปุ๊บก็ไปรับกระเป๋านะครับ แล้วก็จะเข้าเมืองทันทีครับ
เอาละครับ ตอนนี้ถึงที่ฮีทโธรว์เรียบร้อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะ ต้องเดินทางนะครับ ก็ใช้เวลามาประมาณสักเกือบหกชั่วโมงเนาะกว่าจะมาถึงนะครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวต้องไปเดินทางไปที่พักก่อนนะครับ แล้วเย็นนี้เนี่ยผมจะไปดูเกมนะครับสเปอร์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดี๋ยวจะพาไปดูครับว่าจะไปสนามเนี่ยมันต้องไปยังไง เพราะว่าหลายคนถ้ามาเองเนี่ยอาจจะยังไม่รู้นะครับ ดังนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับ แต่ตอนนี้ผมขอเข้าไปพักก่อนนะครับ แล้วมาเจอเจอกันในตอนไปสนามที่ Tottenham Hotspur Stadium เย็นนี้นะครับ
สำหรับการเดินทางเข้าเมืองนะครับ ถ้าเรียกว่าจะประหยัดนะครับ ผมแนะนำเพื่อนๆ ถ้า book ที่พักเรียบร้อยลองดูนะครับ เส้นทางรถไฟใต้ดินเนี่ยเป็นอย่างไรที่นั่นเขาเรียกว่า Tube นะครับ อย่างผมเองเนี่ยก็จะขึ้นสาย Piccadilly Line สีน้ำเงินเนี่ยเขามารับถึงสนามบินเรียบร้อยนะครับ ที่เห็นอยู่ตามนี้เลยนะครับ และนี่คือสำคัญครับ ลงไปถึงนี่ไปซื้อได้เลยนะครับ ตรงหน้าทางเข้านะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็นั่งรถไปประมาณสักหนึ่งชั่วโมงนะครับ เข้าถึงที่พักของผม ซึ่งผมต้องขอไปพักก่อนแหละครับ แล้วตอนเย็นมาเจอกันนะครับ
ก็กำลังจะเดินทางไปสนามแล้วนะครับหลังจากพักผ่อนเรียบร้อยเนี่ยผมก็มาตั้งต้นในกลางเมืองนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีที่เขาเรียกว่า Bond Street นะจะเป็นสถานีอยู่ใจกลางเมืองนะกรุงลอนดอนในออกฟอร์ดสตรีทเนี่ยเดี๋ยวจะนั่งรถนะครับไปลงสถานีเซเว่นซิสเตอร์ทางในการที่เราจะไปดูเกมระหว่าง Tottenham สเปอร์เจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเดี๋ยวตามผมไปดูเลยเดี๋ยวผมจะบอกวิธีการไปนะฮะว่าต้องขึ้นยังไงกันบ้างนะครับ
รถไฟใต้ดินที่อังกฤษเขาก็จะมีป้ายบอกชัดเจนนะครับว่าสีอะไรนะครับ แต่สีที่ผมขึ้นนะคือสีแดงเรียกว่า Central Line นะครับ เข้าสู่ใจกลางเมืองลอนดอนในถนน Oxford Street หรือว่าจะเป็นช็อปแหล่งช้อปปิ้งนะครับ ก็ไปต่อรถนะครับที่สถานี Oxford Circus ครับ ไปที่สายนะครับสีฟ้าหรือเรียกว่า Victoria Line แล้วขึ้นไปที่ทางเหนือเรียกว่า Northbound นะครับ แพลตฟอร์มที่ หก นั่นเองนะครับ เป้าหมายของเราครับคือที่ Seven Sisters ครับเป็นสถานีที่ เก่าแก่นะครับสำหรับใครที่อยากดูสเปอร์ก็ต้องไปที่นี่นะครับ ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก็ถึงสถานี Seven Sister แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าวันไหนมีแมตช์เนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกตลอดทางเช่นเดียวกับป้ายนี้นะครับ จริงๆต่อ Overground ได้ แต่ผมอยากลองเดินไปไปดูบรรยากาศกันครับ
เอาละครับหลังจากขึ้นมาจากที่สถานี Seven Sister เนี่ยเขาก็จะมีป้ายบอกเลยนะครับ แบบนี้ว่าไป White Hart Lane Stadium จริงๆก็คือสนามสนามเดิมนะครับ ก็ไปทางเดิมนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆดูบรรยากาศนะครับว่าการไปสนาม Tottenham Hotspur Stadium เป็นอย่างไรครับ
ก็บรรยากาศวันไปก็น่าเสียดายนิดนึงนะครับ เพราะว่าฝนตกเนี่ย แต่ว่าก็ตามปกติก็คือเดินตรงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะเห็นสนาม Tottenham Spurs Stadium แล้ว ก็ไปเยี่ยมชมกันเลยดีกว่านะครับ
เอาละครับหลังจากเดินมาประมาณเกือบหนึ่งไมล์เนาะก็มาถึงสนาม Tottenham Hotspur Stadium เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้เวลาเดินนะ จริงๆก็มี Overground มาแต่ว่าผมใช้เวลาเดินมาเรื่อยๆดูบรรยากาศก็ประมาณสิบนาทีนะครับแต่ถ้าใครแบบว่าอยากสะดวกเลยก็สามารถนั่ง Overground นะต่อจากสถานี Seven Sisters นะครับมาที่สถานี White Hart Lane ได้ก็จะมาถึงที่นี่นะครับอ่ะมาถึงแล้วนะครับ แน่นอนว่ามาถึงแล้วก็ต้องพาไปสำรวจนะ ว่าข้างในเป็นอย่างไรนะครับ ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสำหรับ AIA นะครับที่เรียกว่าให้ตั๋วแบบสุดพิเศษมาในวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับว่าในสนาม Tottenham Hotspur Stadium มีอะไรกันบ้างครับ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องต้องพัทนีย์ด้วยนะครับ
เมื่อถึงหน้าสนามครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นนะครับนี่คือช็อปที่ใหญ่มากๆนะครับของทางด้านทีมอย่างไก่เททอง Tottenham Hotspur นะครับบรรยากาศข้างนอกก็ดูสวยงามนะครับแล้วก็นี่ครับเป็นป้ายบอกนะครับประสบการณ์กับ Tottenham Hotspur นะครับเดี๋ยวพาไปดูในร้านดีกว่านะครับ ว่ามีอะไรน่าสนใจน่าลองน่าซื้อกันบ้างนะครับ วันที่ผมไปเนี่ยโอ้โหทุกอย่างลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็บรรยากาศการซื้อของเนี่ยคึกคักมาก เราจะเห็นว่าชาวเอเชียเยอะมากนะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นโซนๆนะครับ เข้ามาก็จะเจอพวกเสื้อพวกผ้าพันคอก่อนแน่นอนเนี่ย คนที่ popular ที่สุดเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นพวกแฮร์รี่เคนนะครับ หรือว่าจะเป็นซนเฮืองมิน แล้วก็วันที่ผมไปเนี่ย สิ่งที่เห็นเลยก็คือคนเกาหลีครับ น่าจะตามมาเชียร์หน้าของซนเฮืองมินเยอะมากๆนะครับ เนี่ยครับผ้าพันคอก็จะ โชว์อยู่แบบนี้ตั้งแต่หน้าร้านให้ดูครับเสื้อซนฮึงมินนะครับโอ้โหได้รับความนิยมมากๆครับ ส่วนแฮร์รี่เคนเองก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อย่างที่บอกไปนะครับเรียกว่า popular สุดๆนะครับส่วนถ้าใครเดินจนเมื่อยแล้วนะครับภายในสนามเองเขาก็มีที่นั่งแบบนี้เนี่ยหรือบางทีเนี่ยในช่วงแมตช์ใครอาจจะไม่มีตั๋วดูก็นั่งดูตรงนี้ก็ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมปล่อยให้คนเนี่ยไปดูบรรยากาศนะครับในช็อปของ Tottenham Hotspur กันเลยครับว่ามันยิ่งใหญ่จริงๆขนาดไหนครับ เอาละครับนั่นก็คือช็อปที่ใหญ่อลังการจริงสำหรับสนามแห่งใหม่นี้ของ Tottenham Hotspur นะครับถึงเวลาที่เราจะต้องเข้าไปแล้วครับตอนนี้ถึงหน้าสนามแล้วเราเข้าไปในสนามกันเลยดีกว่าครับ
ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในสนาม Tottenham สเปอร์สเตเดียมนะฮะวันนี้มี คุณผู้ชมติดตามมาหนึ่งคนนะฮะน้องพิมพ์นะฮะ อ่าเนี่ยครับนี่คือบรรยากาศนะผมเดี๋ยวพาดูรอบๆนะครับก็ตั้งแต่ทางเข้านะครับที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีพนักงานหรือว่า staff เนี่ยมาต้อนรับกันอย่างดีเลยนะครับจากสนามตรงนี้นะครับแล้วก็เดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยเราก็จะเห็นข้างทางซ้ายเนี่ยก็จะเป็นบอร์ดที่เรียกว่าเอาไว้บอกว่าวันนี้แมตช์นี้เจอใครนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเป็น Tottenham ฮอตสเปอร์เจอกับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนทางขึ้นของเราเนี่ยก็จะอยู่ทางขวานะนี่จะเป็นลิฟต์นะครับแล้วก็จะมี เจ้าหน้าที่คอยดูแลเป็นอย่างดีนะครับในเกมแมตช์แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดูข้างบนนะครับว่าในการที่เรามาดูแบบ Hospitality เนี่ยเป็นอย่างไรต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ AIA ประเทศไทยนะครับที่เรียกว่าให้เกียรตินะครับหรือว่าเรียกให้โอกาสนะครับพิเศษสุดๆกับช่องต้องพัทนีนะครับในการที่มาดูในเกม Big Match อย่างนี้นะครับเดี๋ยวพาไปสำรวจให้ทั่วเลยนะครับสำหรับสนามแห่งใหม่ของ Tottenham Hotspur นะครับ
ตรงทางเข้านะครับก็จะมีบรรดาถ้วยที่ทางด้านของสเปอร์เคยได้แชมป์มานะครับในอดีตไม่ว่าจะเป็นทางด้านของยูฟ่าคัพวินเนอร์คัพนะครับ รวมถึงยูฟ่าคัพยูโรปาลีกในปัจจุบัน แล้วก็จะมีพวกลีกคัพหรือ อี เอฟ แอล คัพนะครับในสมัยก่อน รวมถึงถ้วย เอฟ เอ คัพที่ทางด้านของสเปอร์เคยเป็นแชมป์ถึง แปด สมัยเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์นะสำหรับสเปอร์ที่ปัจจุบันเองเนี่ยกำลังกำลังจะก้าวผ่านไปสู่ทีมใหญ่นะครับนี่ครับก็มีป้ายบอกหมดเลยนะครับก็ใครอยากจะไปถ่ายรูปเขาก็ไม่ห้ามนะครับใครไปถึงสนามสเปอร์เนี่ยเขาก็ให้ถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะครับ ก็เดินชมรอบๆกันเรียบร้อยนะครับก็ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องขึ้นไปนะครับทานอาหารก่อนเกมนี้แล้วครับ
เอาครับเข้ามาแล้วนะครับวันนี้อย่างที่บอกไปมากับ AIA เนี่ยก็จะเป็นแบบ มีมี premium seat นะครับเราก็ต้องขึ้นลิฟต์นะครับไปชั้นสามนะครับ ตามขึ้นไปครับ ครับขึ้นมาแล้วชั้นสามเลยครับเพื่อนๆตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโซนที่แบบว่ามีของกินนะครับเนี่ยครับเขาจะมีโซนของกินนะครับแต่ว่า ห้องที่เราจะไปวันนี้เนี่ย ก็ต้องขอขอบคุณอย่างที่บอกไปนะครับขอขอบคุณ AIA ประเทศไทยด้วยนะครับที่เรียกว่าวันนี้พาต้องพัทนีมาดูบอลแบบ Exclusive จริงๆนะครับก็เดี๋ยวไปทางนี้นะครับ นี่ครับก็จะเป็นประตูนะครับไปที่รีสอร์ทกันได้เลย นะครับก็ ถือว่า พิเศษจริงๆนะครับวันนี้ เอาละครับเข้ามาตรงนี้ก็คือรีสอร์ทนะครับที่จะคอยรองรับนะครับ ก็จะมีบาร์ ตรงนี้นะครับ คอยเสิร์ฟอยู่นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นที่รอนะครับของบรรดาแฟนของ Tottenham Hotspur ด้วยนะครับ ก็ถือว่าน่าสนุกเลยทีเดียวนะครับ วันนี้เราก็ได้ อันนี้คือพนักงานของเขานะครับ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับ นี่คือโซนที่ถือว่า สวยงามมากๆนะครับ นี่ครับคือวันนี้ที่เราจะก่อนเกมนะครับ ก็จะมีอาหารให้ทานด้วยนะครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปที่นั่งของเรานะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามุมนะครับที่เขาจะพาไปดูนะครับ วันนี้จะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูนะครับ
Is what you're saying. You can't make them angry. May speaking kind terms about
Uh, I think it was one of my favourite. Nice and then going on to England semi-finals in the finals. I thought the, the two games that really stand out for me.
And always a Spurs fan after what happens.
Results,
Paul,
good performance.
always a pleasure and an honour to see you. Everybody, Paul Allen, everybody. Thank you.
ครับเพื่อนๆนะครับ ตอนนี้ผมอยู่บนที่นั่งแล้วก็จะเห็น สนามประมาณนี้นะครับ ก็จะได้ดูเกมนะครับ วันนี้เดี๋ยวไป ลุ้นกันนะครับ ใครเป็นแฟนไก่แฟนผี ตอนนี้ผมออกคลิปนี้ก็น่าจะรู้ผลแล้ว แต่ว่าผมจะเอาบรรยากาศแบบสดๆจากสนามไปฝากกันด้วยนะครับ ไปติดตามได้เลยครับ
As well as the two teams, Manchester United and Tottenham Hotspur.
Just before kick-off, let's run through the two starting lineups, starting with our visitors, Manchester United. In goal, number one, David De Gea. Number seventeen, Cristian Romero. Number thirty-four, Clement Lenglet. Number twenty-three,
แรงไปนิดนึง
First goal for Manchester United scored in the seventh minute, number twenty-five, Jadon Sancho.
ชมหน้าแฟนผีในคาบไก่ครับ โอ้เจาน Hey ref Keep it, keep it. ข้างหลังพี่เดี๋ยวคอยแล้ว เอาละครับ จบครึ่งแรกนะครับแมนยูไนเต็ดมานำนะครับสองประตูนะครับ จากทางด้านของเจดอนซานโชและมาคัสแรชฟอร์ดนะครับโอ้โหถือเป็นเกมที่มันมากจริงๆนะครับ ก็เป็นเกมคุณภาพครับ ครึ่งหลังอยากรู้ครับว่ามันจะแก้เกมยังไงนะครับเอริกเทนฮากจะจัดแบบเดิมหรือว่าเมสันจะเล่นเกมบุกมากขึ้นนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ไปดูกันเรื่อยๆครับเกมนี้ครับ
Equaliser for Spurs, scored in the seventy-ninth minute from number seven,
ไว้ก่อนแล้วถือครบ เอาละครับจบลงไปเรียบร้อยนะครับสำหรับบิ๊กแมตช์นะครับเกมระหว่าง Tottenham Hotspur กับทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดนำก่อน สองศูนย์ แต่ว่าสุดท้ายไม่ชนะนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็น อี พี ที่เริ่มต้นนะครับกับท่องโลก นะครับก็ถือว่าสนุกสนานทีเดียวนะครับนี่คือ อี พี แรกนะครับอย่าลืมติดตาม อี พี ต่อไปผมจะพาไปสนามไหนและจะน่าสนใจขนาดไหนอย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องต้อง พัทนีย์ด้วยนะครับและก็ต้องขอขอบคุณครับ Suzuki Celerio GL Up นะครับและ AIA ครับที่ให้การสนับสนุนใน อี พี แรกของเราด้วยครับขอบคุณครับ